ต้องลดทุกอย่าง เจาะน้ำตาที่นิ้วเจาะเลือดอะตรวจค่าน้ำตาลวันละ4 ครั้งเงี้ย เช้ามาก็ฉีดยาเข้าท้อง ฉีดอินซูลินเข้าท้อง ทุกวัน พี่พัสวีสวัสดีค่ะ ออกในยังยี่หวายางอยู่ให้ครบก่อนยี่หวา ใช่ค่ะพี่จุ๋มเลือกทุกอย่างเลยกินอะไรไม่ได้เลย ขนมของหวานงด ทรมานเนาะ บอกเห็นอะไรก็อยากกินไง
เยอะเลยสั่งแล้วเยอะ
อะไร
เลยทางแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ฝ้าย ท่านนหา <laughs> พี่เอิญสวัสดีค่ะมาฝากระบบตุ้งกำลังใจกันนะวันนี้ ไม่มีคนเปิดประเดิมเลย
เตลิดนะ
อย่า
เกินค่ะน้ำตาลเกินไม่ผ่าน
มัวแต่ฟังไอ้ปะ
อดทนแหละต้องอดทนนะคะใช้คำว่าอดทนอย่างเดียว3 เดือนอะ กินข้าวกล้องกินได้แบบ ทีละแบบ15 คำอะไรเงี้ย หมอเขาก็จะมีกำหนดมา3 ทัพพีมื้อแรก3 ทัพพี แต่เราก็ต้องมาถัวกับข้าวอีกอะไรเงี้ยก็ต้องลดลงไปอีกอะไรเงี้ย
อันไหนวะ
ต้องลดทุกอย่าง เจาะน้ำตาที่นิ้วเจาะเลือดอะตรวจค่าน้ำตาลวันละ4 ครั้งเงี้ย เช้ามาก็ฉีดยาเข้าท้อง ฉีดอินซูลินเข้าท้อง ทุกวัน พี่พัสวีสวัสดีค่ะ ออกในยังยี่หวายางอยู่ให้ครบก่อนยี่หวา ใช่ค่ะพี่จุ๋มเลือกทุกอย่างเลยกินอะไรไม่ได้เลย ขนมของหวานงด ทรมานเนาะ บอกเห็นอะไรก็อยากกินไง
เยอะเลยสั่งแล้วเยอะ
อะไร
เลยทางแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ฝ้าย ท่านนหา <laughs> พี่เอิญสวัสดีค่ะมาฝากระบบตุ้งกำลังใจกันนะวันนี้ ไม่มีคนเปิดประเดิมเลย
เตลิดนะ
อย่า
เกินค่ะน้ำตาลเกินไม่ผ่าน
มัวแต่ฟังไอ้ปะ
อดทนแหละต้องอดทนนะคะใช้คำว่าอดทนอย่างเดียว3 เดือนอะ กินข้าวกล้องกินได้แบบ ทีละแบบ15 คำอะไรเงี้ย หมอเขาก็จะมีกำหนดมา3 ทัพพีมื้อแรก3 ทัพพี แต่เราก็ต้องมาถัวกับข้าวอีกอะไรเงี้ยก็ต้องลดลงไปอีกอะไรเงี้ย
อันไหนวะ